ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจแล้วพิมพ์ได้โพสต์ว่าหนูพร้อมฟังคำเตือนจากจักรวาล วันนี้ ไพ่จะมาเตือนว่า รักเก่าจะวนกลับมาทำร้ายใจคุณอีกไหม ไพ่ใบแรกภารกิจชีวิต รักครั้งนั้นสอนคุณบางอย่าง ที่เปลี่ยนคุณไปทั้งชีวิต มันอาจไม่ใช่คู่แท้ แต่คือบทเรียนสำคัญที่คุณต้องเจอ ไพ่ใบที่สองเซนส์สัมผัส ตอนนี้ใจคุณรู้คำตอบอยู่ลึกๆ คุณรู้ว่า บางอย่างมันค้างคา แต่ก็รู้ว่าอะไรที่ไม่ควรให้วนกลับมา ไพ่ใบที่สามความฝันที่เป็นจริง ชีวิตของคุณกำลังเดินหน้าไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้น รักแท้กำลังรออยู่ อย่าให้อดีตมาฉุดพลังที่กำลังเบ่งบาน สรุป ไพ่ไม่ได้เตือนว่าเขาจะกลับมาทำร้ายคุณ แต่เตือนว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองย้อนกลับไปเจ็บอีก เพราะชีวิตคุณมีสิทธิ์ที่จะรับรักใหม่ ที่คู่ควรกว่าความเจ็บในวันวาน